เจ้าตัวนี้มันเป็นอะไรที่พีคมาก เพราะว่าเราใช้มาตั้งแต่ตอนอนุบาลแล้ว หรือว่าปหนึ่งเนี่ยแหละนะ ซึ่งเราก็ยังเก็บไว้อยู่คือข้างในมีอะไร เราทำอะไรก็มาดู สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา เอ่ม ย้อนอดีตตอนที่เราปสามกันนะคะ หรือว่าตอนประมาณปสองปสามนี้ อืม ตอนที่เรายังคงยังเป็นแบบเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ ส่วนความไร้สาระก็เหมือนเดิมนะคะ ปัญญาอ่อนเหมือนเดิม ก็มาดูกันเลยนะคะ เราเราใส่ไว้ในกระเป๋านี้นะคะ คือไปค้นมาจากชั้นสี่เลยนะคะ มาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นด้านหน้าของกระเป๋านะ จะเป็นมิกกี้เมาส์นะ แต่ก่อนเป็นคนที่ชอบมิกกี้เมาส์แล้วก็บาร์บี้มากๆเลยนะ มาเปิดดูข้างบนมีอะไรเอ่ย ช้อนส้อมนะคะ นี่นะ คือเขาก็จะมีให้เราพกช้อนส้อมไปกินข้าวที่โรงเรียนเองนะคะ นี่นะ อุ๊ยรู้สึกคิดถึงมากนะคะ เพราะสมัยตอนมัธยมไม่มีแล้วนะ ตอนนี้อะ มาดูในกระเป๋านี้นะ ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นสมุด โรงเรียนเก่า เป็นตอนอันนี้ตอนสมุดตอนปสองนะคะ อันนี้โรงเรียนวัดทองเพลงส่วนอันนี้โรงเรียนวัดนาคนิมิตรนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อของตั้งแต่ปสามขึ้นไปย้ายมาอยู่โรงเรียนใหม่นะคะ นี่นะ ก็นี่จะเป็นกระเป๋าแบบคู่ใจมากนะคะ ไปไหนไปด้วยกัน อันนี้ส่วนข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้มีเครื่องคิดเลข ค่ะมาดูต่อไปกันนะ อันนี้เป็นกล่องดินสอประมาณตอนปสี่ได้นะคะ หรือปสามเนี่ยแหละ เป็นดินสอนะ โอเค ข้างในนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือหมดเลยนะคะ เจ้าตัวนี้มันเป็นอะไรที่พีคมาก เพราะว่าเราใช้มาตั้งแต่ตอนอนุบาลแล้ว หรือว่าปหนึ่งเนี่ยแหละนะ ต่อมา ก็ นี่ เป็นการวาดรูปสมัยของก้ามปูนะ แต่ก่อนตอนปสามนะคะ อันนี้จำได้เลยว่าเป็นตอนปสามนะ นี่ค่ะ เงือกน้อย อันนี้ก็ปูทำเป็นแบบสมุดเลยนะ แต่เนื่องจากมันเก่าแล้ว กาวมันก็เลยแบบลอกออกมานะ มีหลายอันอะ อันนี้คือสมัยตอนปสามนะ ซึ่งวาดภาพได้แบบดู หน้าเหมือนแบบปลาตัวเลยนะคะ มาดูต่อไปอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ ประมาณป สี่ได้แล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้ไม่รู้ว่าเคยทำตอนไหนน่าจะประมาณป สองได้นะ นี่นะ อะไรวะ สมุดเด็กสุดอร่อยนะคะ อันนี้เป็นเราทำอะไรไม่รู้ เค้กคือคุกกี้ เออ คืออะไร อันนี้จะเป็น เอ่อตัวที่เราแต่งนิยายนะคะ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะคะ อันนี้มันเขียนเล่นเหมือนกันค่ะ กล้ามกล้ามส่วนใหญ่ก็จะชอบเขียนแล้วก็ชอบวาดนะ อันนี้ตอนนั้นบ้าซากุระการ์ดบ้ามาก อันนี้เป็นเพลง ชอบจดเหมือนกันนะเพลง คือมันเยอะเกินไปละ เยอะเกินไปละ นี่นะคะก็จะเป็นความหลังของเรานะคะ ตอนป สาม นะคะ ซึ่งเราคงจะหาภาพตอนป สาม ไม่เจอแล้วนะคะ นั่นแหละนะ ก็ยังไง วันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบาย ถ้าใครนะคะมีความหลังที่ดียังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวก็บูจะอ่านนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย โอเค บาย